ตอนนี้นะคะ นักเรียนนะคะแล้วก็เพื่อนๆนะคะกลับบ้านหมดแล้วนะคะตอนนี้ก็เหลือแต่ ครอบครัว สามสาวดาวซิ่งนะคะ โอ้น้ำเพชรจะไปโอ้ จะไปไหนน่ะจะไปไหน หนูจะไปไหนหนูจะไปไหน หนูจะไปไหน โอ้ย หนูอยากหยอกเหรอน้ำเพชร ไม่เอาฉันกลัว น้ำเพชรจะไปเล่นน้ำ โอ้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 
เอามาโยกไอ้มาโยก ไปเลยออกไป
โอ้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 ลื่นลื่นลื่น
มาล้างเท้ามาล้างเท้า
โอ้ยวิ่ง วิ่ง
ระวังตกที่ตม
วิ่งหนีน้องน้ำเพชร
ไม่ต้องนี่ทำอย่างนี้
เป็นยังไงสนุกไหม
เลย
โอ้
แล้วเราสาดจะมาอีกทำไม
เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก
อ๋อแม่เขาจะขี่เฮ้ยอ๋อ
โอ้โอ้โอ้พี่สาวพี่สาว พี่สาวน้ำเพชรไม่ใช่แม่เขา นู่นแม่เขาเชือกนู่นนู่น
อุ้ยอะไรจะลองน้ำเข้าจมูกไหนอ๋อ
โอ้โอ้วิ่งไปฟ้องแม่แล้ววิ่งไปฟ้องแม่แล้ว
ถ้าน้ำไม่เต็มน้ำเพชรจะวิ่งมาเลยใช่ไหม
น้ำเพชรจะเห็นน้ำ
งั้นเด้อ
เมื่อกี้มันทำให้ชนแม่
อุ้ย
ปลาฉลามบอก
สนุกบอนี่
สนุก
สนุกบอ
ยาย ให้ดูในนั้นอ่ะมันเป็นนางเลือดมาอีกเลย
ป้าดพี่แชมป์ก็ไม่ยอมนะคะ
อย่า
เดี๋ยวไปแชมป์มาโดนตก
ไม่มีใครยอมใคร
ให้จะเตะบนเนี่ย
พี่มาแอร์นั่นเนอะ
สองซีโดกับสองพัง
ยังวะ โอ้ยมันใกล้
มาเลยน้ำเพชรเด้อน้ำเพชรเด้อ
ไม่ต้องเรียก
ทำไมเราก็สาดมาละเวลาเรามาเราก็สาดอย่างนี้ไง
เยอะเยอะเยอะ
ถังมันจะไหลไปตรงนู้น
หาก็ดึงมาใหม่ไง
ขนาดช้าง 100 โลมันยัง
ก็ ไอ้กับนายก็นอนลงมาให้ถังมันหนักๆไง
ขนาดหนูยังไม่เหยียบตรงนี้มันยังเลื่อนเลยขนาดสามคนในน้ำเพชรมันยังทำได้เลยมันหนักกว่าพี่อีก ช่าง
โอ้โอ้ลื่นลื่น
ถ้าเป็นช้างใหญ่มันมาทำพวกเราละ
หาถังใหญ่กว่ามัดไหมมันไม่หลุดหรอก
เป็นอะไรพี่น้ำค้างเป็นอะไร
ข้ามันหลุดนะหนูอ่ะข้าบางทีหนูก็จึงจะโผล่มานะ หนูเป็นควานช้างอ่ะแต่หนูกูช้าง
ทำไมไม่ขี่ลองขี่ดู
อันไหนมันเคยขี่น้ำเพชรลงมาอันน้ำเพชรมันชอบเขย่าไม่เคยขี่น้ำค้าง
มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทำไมชอบเล่นรุนแรงจังไม่เล่นกับไหนแล้วยังไม่ได้เคยฉีดน้ำเลยเนาะอันนี้มีก็ไปยังไม่ได้เรื่อง
อ้าวมีมาอีกไหม
ให้มันเพนมาก็มาเลย
ถ้าน้ำเพชรถ้าเราอยู่ในนี้น้ำเพชรลงอ่างได้ไหม
ให้พี่ฉีดด้วยดี ไม่ มันเข้าหู
มันจะถู
พี่ขอฉีดหน่อยได้ไหม ฉีดก็ฉีดเลย มาดักว่า
พี่โฟหน้ากากหนูบ่นี่
ใช่
ใช่ แน่แหละบ่อสำหรับที่ ตอนปล่อยท่อแล้วน้ำเพชรมา วันก่อนหนูเล่นตรงนู้น
หันมาแล้วหันมาแล้วหันมาแล้วน้องโฟหันมาแล้ว
เล่นแบบเป๊ะเลยอ่ะ
มาแล้ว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 
อันนี้พี่แชมป์ก็ลงด้วยแกล้งน้องน้ำเพชร แกล้งน้องไอกับน้องไนท์ น้องๆก็ไม่อยากให้น้องน้ำเพชรวิ่งมานะครับ ถ้าวิ่งมาลงอ่างก็ต้องเปลี่ยนน้ำมาอีกรอบ
ปลาเขาก็ไม่ให้เปลี่ยนอ่ะ
ฮะ
ปลาเขาไม่ให้เปลี่ยน
ให้เปลี่ยนอยู่วันนี้พี่แชมป์เล่นด้วย
และปลาเขาอ่ะต้องให้เอาเข้าคอกด้วยแล้วเขาก็ให้เปลี่ยนเลย ให้เปลี่ยนเขาให้เปลี่ยน
เดี๋ยวรอดูน้ำเพชรอีกรอบน้ำเพชรจะวิ่งมาไหม
น้ำเพชรวิ่งไปบอกพี่สาว บอกพี่น้ำค้างพี่น้ำค้างช่วยหนูด้วยเขาแกล้งหนูอ่ะ
อะไรมันแคบไหนไหน
เขาแกล้งหนูอ่ะเขาสาดน้ำหนูไปช่วยหนูทีพี่น้ำค้าง
ตัวอย่างกับหมา ไม่เล่น ไม่เล่นก็เรื่องของไหน
ไปช่วยหนูทีส
ไม่เล่นก็ช่างมัน
ิ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้
เออไอ้ไหนล่อนะ เออล่อ ไปไหน เลยพาไปไป ไป ไม่ต้องกลัว
โอ้ โหลงอ่างแล้วลงอ่างแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
สอง
โอ้
โอ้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 
จะต้องเปลี่ยนน้ำอีกรอบแล้ว
โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคาบสายยาง คาบสายยางไปด้วย โอ้ย
สมน้ำหน้า โอ้ยเพชรเยี่ยมมากสมน้ำหน้า โอ้
ดูสีน้ำ
น้ำหมดแล้ว
ดูนะ
ดูดิ
น้ำเพชรลงน้ำสีที่ได้คือสีช็อกโกแลต เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน้ำอีกรอบ ดูที่ปลาจอยรอไปแล้ว
อ๋อมันจะหา
อ่ะเด็กๆเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำ
เอามานี่
เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำ
เอามานี่
เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำ
เปลี่ยนน้ำเร็วเปลี่ยนน้ำเร็ว
อ่ะสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้ว
ไหนเปิดตรงไหน
ช่วยกันแล้ว
ไหนเปิดตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้
เปิดออกเปลี่ยนน้ำ
ว้ายมันมาแล้ว
มาแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
เฮ้ย นี่เปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
โอ้โอ้
ห้องน้ำหนูอย่าทำ
โอ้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 
ลงเลย
โอ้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 น่า
ชื่อไปเลยน้องน้ำเพชร
โอ้
เราไม่ได้ทำเธอ
โอ้
ไหน
โอ้โอ้
โอ้โหมันทำ
ดี
<laughs> วะ
ไม่ยอมให้เล่นลงอ่างของตนเองครับผม ไอ้ฉีดน้ำเอาไปสายยางมาแล้ว เอาสายยางขึ้น เอารอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายเดี๋ยวความอ่างนี้แล้วเราไม่ให้ต้องน้ำเพชรเล่นนะเราเล่นแล้วก็พอเลย
โอ้มาแล้ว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 
ความ
นั่นเป็นห่วงอ่าง
ของน้ำเพชรก่อน เดี๋ยวช้างยักษ์มาช่วย
เดี๋ยวซื้อไอ้ซื้ออะไรเนี่ยไปเดี๋ยวฉันตักน้ำมานะ
มันไม่มีน้ำแล้วครับ
โอ้ เอาล้างอ่างก่อนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาไม่ได้ให้เล่น แล้วก็เดี๋ยวเทความดีเราก่อน ถือแบบนี้ไหมไอ้ จับไว้เลยอย่าเพิ่งความลง
เล่นทำไม
เดี๋ยวเราถือไว้ความลง เย่ฮะ นี่ถือไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งคว่ำลงก่อน
หัวหน้าแก๊งสนุกออนแชมป์แล้วหัวหน้าแก๊ง
เอาเข้าตรงนี้ เอาแล้วรอบสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวน้ำเพชรมาแล้ว
ไลค์กดแชร์และหนึ่งคอมเมนต์เป็นหนึ่งกำลังใจให้กับเรา
เดี๋ยวนะรอบสุดท้ายแล้วนะ เอาปิดไว้
ก็ไปเอาอ่างหมูคืนมาค่ะ เราไม่ต้องให้เขา
อันนี้ไอ้กับไอ้ฉีดน้ำอย่างเดียวเลยไม่ต้องให้น้ำเพชรมาแล้ว
แชมป์ด้วย
รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้ว
เบื้องหลังนะแม่ตีบ้านสามสาวดาวซิ่งนะสนุกเอาเลยเจ้าน้ำเพชรมงคลเสียน้ำเพชรนะ
เดี๋ยวป้าไม่ให้เล่นเลย เปิดนะ
ตุลุตะลุมอยู่ไหม
อย่างนั้นแหละมันต้องมา
เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจให้บ้านสามสาวไปแล้วนะแม่ตีตอนนี้ ดึงไว้จุดไว้ไม่อยู่ไป
ไม่ยอม
โอ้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 
โอ้
โอ้
เอา
โอ้
พี่แชมป์เลยหัวหน้าแก๊งเอาเสียตกมันไอ้วัฒนาบอกเสียตกมันโอ้ โห หัวหน้าแก๊งก็คือ
เสียเก็บกดหรือเปล่าเนี่ย
พี่แชมป์นะไม่สีพี่แชมป์นะนี่
ปิดนะ
แม่วัฒนาบอกว่ากำลังจะไปย้อนดูคลิปเสียไปสั่งส้มตำก็มาเจอเสียไลท์พอด
พอละ เอาออกก่อน บอกเลยพี่แชมป์บิน
ี นะเสียตกมันใช่แม่วาสนาต้องเลยนะเสียตกมาตอนนี้โอ้โหตัวเย็นตัวดำนะบรรยากาศมันร้อนนะตกใจก็เลย
เดี๋ยวให้ขังเลย
กับอาบน้ำ มีพี่ไอซ์พี่ไนท์นะแล้วก็พี่แชมป์ ก็ ทางน้องซีนะไปแล้ว
เอ๊ะ
ระวังตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
อยู่ไหน
น้องรถ
ออกไปออกไป
ออกไปอย่าทำน้องลูก
คนก็จะได้น้ำ
เอาวงแตก วงแตก วงแตก
ตายแล้วไม่ได้เล่นน้ำแล้ววันนี้
เอา
เฮ้ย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 
โอ้ พี่หนุ่ยใช่ไหมล่ะใช่กับคุณแม่วาสนาแล้วค่ะ
น้ำเดี๋ยวน้ำไปน้ำไปเลย
โอ้ตอนนี้พี่น้ำค้างก็จับกระจายสุดๆเลยเพราะว่าน้ำค้างก็พยายามเรียกน้องนะเข้ามาหาตัวเอง เตือนภัยตัวเองนะเตือนภัย จะไปก็น้องจะไป
นะ
จะไหล
อีกรอบ
ไปน้ำค้าง
จะมาอีกไหม เอามารอบนี้ ยิงน้ำเลย ยิงแล้วยิงเลยไป เอาไป
น้ำค้าง
โอ้ยโอ้ยน้ำค้างบอกอย่าไป เดินกลับมาหาพี่ก่อน อ่ะตั้งลำอีกแล้วแม่ตีตั้งลำอีกแล้ววงแตกสิ วงแตก
ยิงไว้ดักไว้ดักไว้ พอแล้วน้ำเพชรไปเลย
เอาพี่แจ๊คโดน
พอแล้วน้ำเพชร
โดนดันเสียแล้วเพชรเสียแล้วเพชรเอา
โอ้โอ้
หมุนนะปล่อยพี่น้ำค้าง ปล่อยพี่น้ำค้างนะ วงแตกแน่เลยแม่วาสนาถ้าปล่อยน้ำค้าง
ตายลงอีกแล้ว
เอาลงลงลง
โอ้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 